โอ้ย แล้วมันสิเป็นอีหยังกะดอกกะเดี้ยนี่แหม เรื่องมันมีอยู่ว่า ฉันกะฝานบักหุ่งที่กำลังสิตำ แล้วเบิ่งลูกชายบัดนี้ จักเฟียจักดึงจักจ้อง จักแม่นอ่อนอัวคักหญิงเอ้ย ตอนนี้บอกเลยว่าแม่อยู่ไสมันกะเฟียอยู่หั่น เอ้า แล้วผมคือเป็นจังซั่นยาย มันนอนเพิ่งตื่น <laughs> หญิง ฉันสิมาเล่าอาการดินแดนให้ฟังนะในมื้อนี้เด้อ หญิง ดินแดนถ่ายแหม ถ่ายสุ ถ่ายแบบว่าเป็นสีเขียวๆ แล้วก็กลิ่นแปลกๆ กลิ่นคือยา คือกลิ่นคือจังใดก็บ่รู้ แล้วก็เป็นมูกจังซี้แหม แต่ว่ามันไม่มีเลือดนะ แต่มันเป็นสีเขียวๆ แล้วก็ถ่ายบ่อยพร้อมบัดนี้ ถ่ายดูแฮง ถ่ายแบบว่าประมาณ 40 นาทีถ่ายรอบหนึ่งจังซี้แหม แล้วก็ให้กินเกลือแร่อยู่ดอกว่า แต่ว่าอาการอื่นๆ ร่วมด้วยนี่ก็บ่มีเด้ แต่ว่าใดๆ คือมันดากแดงแหม มันถ่ายหลายๆ แหม แต่ว่าพูดถึงนั่นนะ ถ่ายบาดใดฉันก็ฟ้าวเปลี่ยนเพิดบาดนั้นเด้ ถ่ายบาดใดก็ต้องฟ้าวล้าง ถ่ายบาดใดก็ต้องฟ้าวล้าง เพราะว่าหยังติ ย้านนางแบบว่าแสบดากไปกว่านี้แหม แต่ว่าดากนางแดงคักอีหลีเด้ แล้วบัดทีนี้ยามแม่ล้างดากให้แต่ละเทื่อนี่ไห้ว่าซั่น ไห้แบบเจ็บปวดคักนั่นแหม แต่ว่าก็มียาที่คุณหมอจากโรงพยาบาลกรุงเทพฯ ปลวกแดงเพิ่นเตรียมมาให้นั่นล่ะ ตั้งแต่ตอนที่ว่านางถ่ายคักๆ ตอนเข้าโรงพยาบาลรอบที่แล้วนั่นนะ ยามถ่ายบาดใดล้างดากแล้วๆ ก่อนสิใส่แพมเพิร์สก็สิทายาอันนี้ เสร็จแล้วก็ทาแป้งศรีจันทร์ แต่ว่าบางทีก็ทาแบบว่าบีเพนเทนจังซี้นะ มันก็ดีขึ้นเด้ แล้วอันแดงๆ มันก็เซา แต่ว่ายามถ่ายอีกจังซี้ มันก็แดงอีกจังซี้แหมหญิง โอ้ย ฉันละทรมานนำลูก ฉันบ่อยากให้ลูกฉันถ่ายเลย พอตะปูดบาดใดนี่ใจฉันหักแป้ว เพราะว่าลูกฉันเจ็บ ตอนเห็นลูกขี้ลูกถ่ายดูๆ ทีแรกก็จิตตกเด้หญิง ก็ตกใจเด้ว่าแม่ลูกกูเป็นหยังบ่วะ คิดไปเลยว่าย้านเป็นลำไส้อักเสบจังซี้แหม แต่ว่าพอแต่ถามผู้รู้ ถามทุกคน แล้วก็ถามแพทย์หญิง แพทย์หญิงใดติ คุณนายทองเลื่อนค่ะ ที่อยู่ชลบุรี <laughs> ยายว่าจั่งใดฮู้บ่ สิมาลำส่งลำไส้อักเสบอีหยัง ถ้าลำไส้อักเสบนะ ดินแดนมันต้องมีไข้ร่วมด้วย ถ่ายเป็นมูกเลือด แล้วก็อาเจียนมาแล้วมันก็ซึม กินนั่นกินนี่บ่ได้ อันนั้นคืออาการลำไส้อักเสบ หรือว่าเป็นอาการติดเชื้อในลำส่งลำไส้นั่นล่ะ แม่ฉันว่าอันนี้มันยังร่าเริง มันยังเล่นปกติ มันสิไห้เฉพาะยามมึงไปล้างดากให้มัน มันแสบดาก นี่ล่ะ นี่คืออาการเปลี่ยนลัทธิ นี่คืออาการขี้สุบ้านเฮาเอิ้นนั่นนะ มันสิเปลี่ยนนิสัย ตอนนี้มันสิเว้าตั๊วนั่นนะ ว่าซั่นว่า โอ้ย <laughs> สิมาเว้าอีหยัง ขวบ 2 เดือนหนึ่ง โอ้ย ถามแม่ๆ ทั้งหลาย ลูกหมู่เจ้าเว้าตอนจักขวบ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเอิ้นไก่ เอิ้นแม่ เอิ้นนั่นเอิ้นนี่ได้แล้วเด้ บอกย่างไปเอารถจังซี้ก็ไปเอาจังซี้แหม ฮู้เรื่องแล้ว แต่ว่าแค่เว้าบ่ได้หลายคำซื่อๆ อย่าว่าเถาะหญิง อย่าว่าเถาะ ลูกฉันในวัยขวบ 2 เดือน อย่าว่าเถาะ อย่าว่ามันสิเว้าเถาะ <laughs> เอายายก็ตะเบิ่งแม่มันแหน่ แม่มันยังปากสะมาแจ๋ปานนี้ มันบ่แปลกเด้ล่ะที่ลูกมันสิเว้าไวว่าติ เออเนาะ ในเที่ยงนี้ก็สิมาเปิดร้านตำบักหุ่งคือเก่า สูตรตำบักหุ่งก็เหมือนเดิมค่ะ น้ำปลาร้า 4 ช้อนตามสูตร แต่ว่าน้ำปลาร้าที่ใส่ก็เหมือนเดิม ปลาร้าจากคุณนายบ้านนาพานัว มีติดบ้านไว้ บอกเลยว่านัวอีหลีค่ะ ปลาร้าที่บ่ได้มีกลิ่นเหม็นเกินไป แต่ว่าตำบักหุ่งนี่แซ่บคักค่ะ นัวลึก ใส่น้ำปลาร้า 4 ช้อนตามสูตร บอกเลยว่าเลิศ ผู้ใดที่สนใจน้ำปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัว ก็ไปตำที่ตะกร้าต่อต่อดุจจ๋าพาแซบได้เลยเด้อ บอกเลยว่าเป็นปลาร้าของคนขอนแก่นแท้ๆ โรงงานก็อยู่ขอนแก่นค่ะ อยู่อุบลรัตน์พุ้นเด้อ บอกเลยว่าเทิงแซ่บเทิงนัวค่ะ มื้อนี้พ่อปู่กับแม่ย่าก็ไปตลาดนัดกลับมาแม่นบ่ ได้หยังวะติ ส่วนมากแนวที่ได้หลักๆก็คือเก่าค่ะ เกษตรพันธุ์ใหญ่ค่ะ ได้แบบว่าพวกในผักในหยังจังซี้ละ แล้วก็เบี้ยผักเบี้ยต้นไม้ต่างๆ แล้วก็สิได้ผลหมากรากไม้บักหลายเลย จากนั้นก็สิซื้อปิ้งไก่มาพร้อมเด้ บอกเลยว่าพ่อปู่กับแม่ย่าฉันไปตลาดนัดนี่ โอ้ย ได้มาแบบว่าโซนค่ะ เที่ยงนี้ก็เลยสิมากินแค่ตำบักหุ่งกับปิ้งไก่นี่ล่ะ บอกเลยว่ากินสามสี่คนห้าคนนี่ส่ำนี่ก็แซ่บแล้วค่ะ ตำบักหุ่งตำส่ำนี่นี่ อุ้ย แทบสิบ่เหลือ อ๋อ หญิง ก็มีน้อง FC ผู้หนึ่งเพิ่นถามฉันเข้ามา คล้ายๆว่าเพิ่นเฮ็ดธุรกิจคล้ายๆฉันนี่ล่ะ แล้วก็เฮ็ดธุรกิจแบบว่าขายตรงหลายๆอย่างนั่นแหม แล้วก็น้องก็บอกว่า พี่ดุจ หนูเพิ่งเริ่มเสียภาษีปีนี้ แล้วถ้าหนูไปเสียภาษีนั่นน่ะ ปีก่อนๆหนูบ่ได้เสียแหม แล้วสรรพากรนั่นน่ะ เขาสิตรวจสอบย้อนหลังบ่ เอาจริงๆเด้อ อันเรื่องว่าสรรพากรเขาสิตรวจสอบย้อนหลังบ่นั่นน่ะ อันนี้พี่ก็บ่สามารถการันตีได้ ขนาดนักบัญชีหรือว่าคนเฮ็ดบัญชีเขาก็บ่สามารถรู้ได้ เพราะว่าหยังว่าติ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในดุลยพินิจของสรรพากรว่าเขาสิตรวจบ่ตรวจ ถ้าเขาตรวจอันนั้นก็ซวยไป แต่ว่าถ้าเขาบ่ตรวจอันนั้นเธอก็รอดตัวไปนั่นนะ แต่ว่าสำคัญเลยว่าเอื้อยอยากจะถามว่าแล้วเป็นหยังคือบ่ยื่นตั้งแต่มีรายได้ล่ะ <laughs> น้องก็บอกว่าความรู้เท่าบ่ถึงการณ์ ก็คิดว่าแบบว่ามันบ่ได้มีปัญหานั่นนะ อย่าเด้อ อย่าล้อเล่นกับระบบสรรพากรไทยเด้อ น่ากลัวคือหยังเด้อ เฮ็ดให้มันถูกต้องน่ะดีแล้ว จากนั้นตกแลงมาแม่นบ่ ก็สิมีย่าเขาเจ้าคนไทบ้านนี่ล่ะ เขาเจ้าฮ้องเอิ้นมาตั้งแต่หัวบ้านพุ้นน่ะ มาเอาบักกอก มาเอาบักกอก ว่าซั่นว่า บักกอกอันนี้ก็สิอยู่นาลาวเด้ แบบว่าเพิ่นให้ฟรีเด้หญิง นี่ล่ะความมีน้ำใจของไทบ้านเฮานั่นน่ะ ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ เอาไปโลด เอาไปโลด เอาไปหลายปานใดก็เอาไป เอาไปแช่ฟรีซไว้ ไว้ถ้ากินตลอดปี เดี๋ยวย่าสิเก็บมาให้อีก อยู่นาน่ะหล่นเต็มอยู่ ว่าซั่นว่า โอ้ย นี่ล่ะ นี่ล่ะ ความมีน้ำใจของคนอีสานบ้านเฮา มีอิหยังก็แบ่งปันกันกิน อยากสิบอกว่าอยู่ระยองนั่นน่ะหญิงเอ้ย สามหน่วย 20 บาท พออยากหงายท้องปากง้าง ฉันว่าสิบอกแม่ย่าฉันอยู่ ปลูกไว้อยู่นาจักสองสามต้นแหน่เปียง <laughs> ไว้ถ้ากินแหม เพราะว่าบักกอกนานั่นน่ะ ใส่เมนูอีสานบ้านเฮา ใส่หยังก็แซ่บเด้หญิง ใส่ตำป่นกุ้งก็แซ่บ ใส่ส้มตำก็แซ่บ ใส่ต้มปลาก็ยังแซ่บเลย